ครับผมคลิปนี้ก็สิมา ลองกินอินทผลัมครั้งแรกในชีวิตครับ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ เกิดมาบ่เคยกิน สีเหลืองครับ เป็น ฝาดฝาด ฝาดอมหวานครับ เกิดมาเพิ่งเคยกิน อินทผลัมปีนี้ ราคา ถือครับ โลละห้าสิบบาท ก็ถือว่าแซ่บอยู่ หวาน กัดกัดตัวแรกมันจะเป็นรสฝาด ครับ อืม ครับ แซ่บอยู่พี่น้อง ถือว่ารสชาติผ่านอยู่ เพิ่งเคยกิน หลายๆคนอาจ อาจจะเคยกินเนาะครับบางคนก็บ่เคยกินเนาะ คือผมนี่เพิ่งเคยกินครั้งแรก อืม หวานกรอบ อร่อย มันดกนะปีนี้ เห็นสวนไปกับบักโลกเลยอินทผลัม หลังจาก เราเลิกงานก็มา ทำถ่ายคลิปลง อืม แซ่บแซ่บ เอาน้ำตะกอนเนาะ ราคาเพิ่นแพงเหรอ สองร้อยกว่าพุ่น แต่กูเหมือน คนปลูกหลาย ตั้งปีนี้ ผลผลิตมันดี คลิปนี้ก็ เอาสำนีก็ครับครับพี่น้อง มา